โอ้ยวันหยุดยาวสักทีกลับมาแล้วไอ้ปางทำอะไรโอ้โฮดูทีวีชิลเลยนะ
อุ้ยห้างเปิดใหม่
อยากจะช็อปปิงอีกแล้วล่ะสิ
แกดูดิห้างเปิดใหม่แต่เสียดายมันอยู่ต่างเมืองเนี่ยสิถ้าไปต่างเมืองนะก็ต้องมีที่พักไหนจะบ้านพักไหนจะค่ารถค่าตั๋วโอ้ยไปไม่ไหวหรอกไม่มีเงิน
ใช่ แก
อะไร
ดูนี่
อะไรอะ <gasps> แกได้มาได้ไงอะ
ตั๋วเครื่องบินฟรีฉันไม่รู้เหมือนกันฉันเห็นคนทิ้งไว้อะแล้วฉันก็เลยแบบ หยิบมาฉันไม่ได้ขโมยนะฉันเปล่าฉันเปล่า
มีกี่ใบมีกี่ใบมีกี่ใบ
ฉันมีทั้งหมด4ใบแล้วก็นี่แกดูตั๋วอันนี้
<gasps>
ที่พักฟรี
ตั๋ว โอ้ยแกมีสองตั๋วเลยอะ
ฉันมีทั้งตั๋วเครื่องบินฟรีแล้วก็ที่พักฟรีด้วย
หืมถ้ามันเจ๋งแจ๋วขนาดเนี้ยอะไรอะ
และอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ด้วยความที่ฉันทำงานมันหนักมากตลอดทั้งปีและช่วงนี้เป็นช่วงที่จะสามารถหยุดยาวได้เพราะว่าใกล้ตรุษจีนแล้วบริษัทเราหยุดก่อนแกดูนี่
โห
มีโบนัสนะครับผมเห็นผมงี้ผมมีโบนัสนะครับคุณ
โอ้โหคุณรวยเกินอะแต่ว่าที่พักก็ฟรีตั๋วรถก็ฟรีตั๋วเครื่องบินก็ฟรีเฮ้ยงั้น ตั้ง4 ใบไปชวนคนอื่นกันเถอะฉันได้ข่าวว่าข้างบ้านเรามีคนย้ายมาใหม่จะได้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านด้วย
เฮ้ยแต่ว่า เขาเป็นผู้ชายหมดเลยนะ
โอ้ยอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากเฮ้ยนายเพื่อนบ้าน
ไปๆๆๆเฮ้ยนั่นไงเขาอยู่หน้าบ้านพอดีเลย
หลังไหนวะ อืม
สวัสดีครับคุณเพื่อนบ้านขอเข้าบ้านได้ไหมครับ
ว่าไงครับ
เออมีอะไรอยากจะชวนครับพอดีว่านี่ได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้วก็ได้ตั๋วที่พักมาฟรีคือช่วงเนี้ยมันช่วงแบบหยุดยาวแล้วที่พักอาจจะเต็มหมดแล้วด้วยความที่เราได้ตั๋วฟรีมาเราก็เลยอยากจะชวนไปเที่ยวครับอ้าวคุณเพื่อนบ้านเลี้ยงลูกอยู่เหรอ
อืม ไหน
เห็นถือขวดนมมา
เปล่าอันนี้คือที่ป้อนปลาครับ
อ๋อ
อ๋อผักครับจุกนมไงพี่แจง
โอเค
ใช่ใช่ใช่
แล้วเอายังไงครับไปเที่ยวด้วยกันไหมอยากไปเที่ยวด้วยกันไหมครับ
ใช่แล้วล่ะ
ไปไหม
ไปที่ไหนอ่ะ
ก็หาเมืองข้างๆอะดิได้ข่าวว่าเปิดห้างใหม่อย่างใหญ่เลยอย่างสวย
ใช่เหรอ
ใช่
ไปด้วยดิไปได้ไปได้ว่าฉันว่างเลยตอนเนี้ย
ไปไหม
ไปไปไปงั้นพวกเราสี่คนเดินทางเลยแล้วกันนะ
โอเค 4 คนพอนะผู้หญิงคนนี้เราไม่ได้ชวนเนาะเพราะว่ามีแค่ตั๋ว4ใบ
ไป
ตั๋วมันไม่พออ่ะ
นะคะไปดีกว่าทุกคน
เดี๋ยวนะฉันรถไปรถไป
อดอย่านะ
ไปแล้วเด้อ
โอ้
มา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 
โอ้ทำไมเรารวยจังเลยอ่ะรถเราเท่มากเลยอ่ะ
นิดนึงอ่ะขึ้นไหม
มาครับ
ดูฉันสิ โอ้ก่าย
ยังไงนายจะไปหรือเปล่า
ขี่ไม้กวาดมาเลยเหรอ
หลังมาเลยอ่ะ
โอเคงั้นถ้าพร้อมแล้วไปแล้วเนอะ
ออก ออกเดินทา
วู้
ไป
ง
โทษทีรถ
หึ
ฉันขับรถไม่ค่อยเก่งอ่ะ
โอ้
เมื่อกี้ฉันได้ยินอะไรดังตุ้ม
ไม่มีอะไรหรอกนะ
น่าจะตาฝาด
พวกนายคิดมากกันไปเอง
1 hour later.
ดีใจจังเลยเรามาเที่ยวต่างเมืองกันทั้งทีนะพี่แจงเนาะแถมได้บ้านพักสุดเจ๋งแบบนี้อีกต่างหากอะ
ใช่ตอนแรกฉันคิดว่าวันหยุดยาวๆแบบนี้เนี่ยจะไม่มีบ้านพักให้เราเสียอีกแต่นี่ยังดีนะที่เราได้มาอยู่ใน mansion ที่ดูแล้วก็หรูอยู่นะ
อืม
หรูยังไงกำแพงแตกหมดเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
ว่าไง
มันสุดเจ๋งยังไงเนี่ย
อ้าวไม่เจ๋งยังไงอะมันบ้านฟรีเลยนะพี่รัน
ดูสิ
เออ
ดูพื้นดิมันมีอะไรข้างล่างก็ไม่รู้
โอ้โห เดี๋ยวนะบ้านฟรีเขามีตุ๊กตาตัวนี้ด้วยงั้นเหรอ
โอ้ก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่ง ใช่
โอ้ย
อุ๊ยตุ๊กตามันก็เออน่ารักดีออกแหละ
อัน
อืม
ฮะเอาอะไรมาน่ารักอ่ะ
อุ้ยแต่แกรู้สึกไหมว่าในห้องนี้มันร้อนๆอ่ะโอ้โอ้โอ้ฉันว่าเปิดแอร์หน่อยไหม
เออ ก็ร้อนสินี่ไง
นี่ไง ปุ่มแอร์เหรองั้นกดเลยแล้วกัน
เออเปิดอ้าย
ได้เหรอ อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เปิดแอร์แล้วทำไมเราตกมาข้างล่าง
ใครอะคุณลุงเจ้าของบ้าน
เฮ้ย
อ่ะ
คุณ
มันคือ
คุณลุงเจ้าของ
ลุง
อะไรอ่ะ
บ้านเหรอ
คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่าคะฉันว่านะถ้าคุณลุงเขาขยับได้แบบเนี้ยแล้วเหมือนในหุ่นเลยอะเราไปดีกว่า
มันคืออะไร
เจอกันเพื่อน
อาจจะเป็น
ไปทางไหนอะไม่ใช่ฉันเห็นว่าทางนั้นมันไปไม่ได้แล้วว่ะสงสัยต้องผ่านไปอะนี่ขอจับหน่อยมาจับไม่เห็นเป็นไรเลยมันเป็นแค่
ทางไหนอะ
อย่าไปจับอย่าไปจับ
หุ่นเว้ย
อ๋อ
อ๋อเขาหลอกเรา
ไปไปไป
ไปเลยแล้วกัน
ตกใจหมดเลยเป็นแค่หุ่นนี่เอง
เฮ้ยมันเดินมันเดินได้มันเดินได้
เฮ้ยเฮ้ยมันได้มันได้
ว้ายพี่แจง
มันเดินได้
เฮ้ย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 
มันเดินได้ มันเดิน
เฮ้ย
ไปทุกคนวิ่งตามรอยเท้าไป
ได้ หนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนี
ทำไมคุณลุงว่าอย่างนี้อะคุณลุงอะ
หนี หนี หนีเร็ว
รอก่อนรอ
หา
หนี
ก่อน
ทางออกหาทางออก
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมันใกล้ขึ้นมาเรื่อยมันใกล้ขึ้นมาเรื่อย
ตามรอยเท้าไปลงตามรอยเท้าไปไอ้ปางรอด้วย
ฟันแหลมมาก
มีคนตายต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ มันเกือบตาย มันเกือบตาย
ต้องปีนเราต้องปีน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปีนมาปีนมาปีนมาเร็ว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 ฮึบ
โอ้
เฮ้ย
ฮึบฮึบ
เขานิ่งไปแล้วพี่แจง
เฮ้ย ฮึบ
ฮือฮือ
ต้องหยุด
โอ
ฮือ
บอกเขาไป้ว่าหยุดหยุดนะ
หยุด หยุดนะส้มหยุด
หยุดแบบไม่มีอะไรกั้น
หยุด มีอันนี้มี
อ๋อโอเค
กั้นอยู่
ไปเหอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า ไม่มีใครหนีรอดออกไปจากฉันได้แน่นอน
Escaping me โอ
บ้าบ้าบ้าฉันประตูมันก็มีอ่ะ
้ ทำไมเสียงคุณลุงเขาดูแบบว่าผู้หญิงจังเลย
ไม่หรอก
ปา
มา
อุ้ย
อุ้ย
มามามา
เฮ้ยอย่าตกลงไปนะเนี้ย
ตรงเนี้ย ฉันคิดว่านะ
อุ้ยอุ้ยก่อคอ ก่อคอ
เฮ้ย
ก่อคอ
เฮ้ย
ขอกอดหน่อย
ฉัน
ไปแล้ว
อ้าว
บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ระวังอ่ะ
ทุกคน ฉันคิดว่านะไอ้ mansion เนี้ยมันหลอกล่อให้พวกเราเข้ามาแล้วมันก็จะจับเราไปทำปุ๋ยอะ
อุ้ยฉันไม่
ใช่
ดูดิ
อยากเป็นปุ๋ยอ่ะงั้นฉันขอไปก่อนแล้วกันนะ
หรือ
อุ้ยไป
หรือที่บอ
มีเครื่อง
เร็วมาก
กว่า
ไปเร็วมากไป
บดด้วยอะ
เขาให้เรามาฟรีคือเขาก็ล่อให้เรามาตายฟรีหรือเปล่าเฮ้ยตายอีก
เร็วมาก ใช่
ใช่ไง
แล้ว
เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
อะไร
โอ้นายนี่ไม่จริงจังในการโดดเลยถ้าตายแบบนี้ดีนะที่เนี่ยมันยังพอมีโอกาสให้นายรอดอยู่ตายบ่อยๆระวังไม่ได้เกิดนะ
เออ
อืมฉันก็ไม่ตั้งใจอ่ะ
โดดยังไงให้ไม่ผ่านเนี่ยโอ้โฮนายนี่ไม่ไหวแต่ตรงนี้ไม่มีกับดักอยู่ฉันคิดว่าเรากระโดดข้ามได้นะมา
เฮ้ยสมาธิ
ฮึบ
เออ
เอ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ฉันโดนทุกอันเลยอ่ะ
โอ้ดูดิทุกคนอะแตก หมดเลยอะ เป็นชิ้นๆนะ
เออนั่นน่ะดิ ขนาดไอ้โดดอย่างงี้ยังไม่รอดเลยปางดูดิ
ฮึบ ฮึบ
ต้องเข้าใจหน่อยนะเขาอาจจะเป็นมือใหม่สำหรับเรื่องสยองขวัญพวกนี้อะดิ
ฮึบ ฮึบ
A few moments later.
โอ้โห
เร็วๆขึ้นมาเร็วๆข้างบนมันมีคันโยกด้วย
โรงแรมนี้ใหญ่นะเนี่ย
อุ้ยเหมือนกับว่าข้างบนจะเป็นทางออกแล้วนะทุกคน
อุ๊ย ใช่
โอ้เรา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วฉันขึ้นแล้ว
เอ้า ใครปีนเอ้ามันไม่ให้กดนี่
ไป
โอ้มันต้องกดนี่
เปิดบันไดลงมาเลย
ฉันเห็นฉันเห็นพวกเธอปีนกำแพงเปล่าด้วยอ่ะ
เป็นส
ปีนบันได
โว้
ไปเดอร์แมนหรือ
ปกตินะ
โว้โว้
เปล่าอ่ะ
อุ้ยทำไมพวกนายปีนเร็วจังอะ
โว้โว้มัน ตกมาชั้นล่างสุดแล้ว
โอ้โห
ระวังใบมีดนะ ใบมีดที่นี่น่าจะคมขึ้นสนิมด้วย
แก โอ้ฉันรอดไอ้ปังเร็ว
อุ้ยรอด้วย
อุ้ย
โอ้
อันนี้เร็วอันนี้เร็วอาจจะใช้เร็วนิดนึง
อุ้ย
เก่งมากเก่งมาก
ทำไมพื้นมันแปลกไปอะ
โอ้
โอ้
สนิมนี่อันเนี้ย
ไม่รู้อะ
สนิมก็จะว่าจะใช่ก็ใช่แต่ดูดีๆเหมือนเลือดอยู่นะ
มันอาจจะเป็นแบบท่อที่มันเก่ามากๆแล้วก็ได้คงไม่มีใครมาหรอก
ไม่น่าใช่
ใช่ใช่ใช่
ตรงเนี้ย
ไม่น่าใช่เลือดหรอกมั้ง
โอ้โฮ ถ้าเราโดดไปเราจะตายไหมอะ
อุ้ย ขอลองดูก่อนนะ
ว้ายแล้วนายผลักฉันทำไมอะ
ว้า วไปแล้ว
อ้ายรอด้วย
ว้าวว้าว
โอ้อยากโดดอีกรอบจังเลยอ่ะ
อุ้ยสนุกอยู่นะเนี่ย
โอ้โฮฉันโดน
เราจะกลับขึ้นไป
เรากลับไปอีกรอบได้ไหม
ผลักมาฉันยังไม่ทันทันใจเลย
ไม่ได้แล้ว
ข้างหน้ามันมีที่เป็นกับดักหมีแหละน่าจะหมีควายด้วยนะใหญ่ขนาดเนี้ย
จาก เราต้องค่อยๆเดิน
หมี
เราต้อง
ฮับ
ควายเลยเหรอ
ค่อยๆเดินเออ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
มีคนโดน
โอ้มีคนตาย
อุ้ย อุ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้โห
แหลกหมดเลย
เฮ้ยนี่มันกับดักมรณะชัดๆอ่ะ
ไม่ๆๆฉันบอกแล้วว่าคือดักหมีควายแต่คนที่รอดคือคนไง
โอเค
ยุบ
ฉันเป็น teddy bear สินะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายมีคนตาย พี่จุ๊บ
ที่เหลือเป็นหมีควายหมดเลยเนี่ย
ไม่นะมีนายคนเดียวแล้วล่ะอุ้ย
มาแล้ว
เหมือนกับว่าเราจะต้อง
วิ่งเร็ว
อ๋อ
วิ่งหนีออกไปจากที่นี่นะทุกคน
ไปแล้
วิ่
วทุกคนวิ่ง
ง
ทุกคนระวังไม้ด้วยนะอย่าไปโดนไม้เพราะว่ามันมีลูกตาสีแดงไม้
โว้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 
โอ
มันพยายามจะจับเรากินน่ะอ้า
้ ได้ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไปเลยไปเลยซิ่งไปเลย
เฮ้ย
นี่มันคือก็ไม่รู้นะ
นั่นมันเจ้าของ mansion นี่
เอ้ยเดจาวูอาลมูสลเลเดโก
เจ้าของ mansion หน้าสีฟ้า เกิดอะไรขึ้นกับเขาอะ
หรือว่า เขาเป็นอวตารหรือเปล่า
เอ้าลืมกระโดด
โอ้ยมันเบรกไม่อยู่มันเบรกไม่อยู่แล้วโอ้โห
อวตารหรือเปล่า อุ้ยทำไมกระเพาะเขาเป็นดูช่าง
ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
ไป let's go
พี่จืดอยู่ไหนอะ
กำลังไป
นี่มันคือที่ไหนอะฉันคิดว่าเมื่อกี้เราเบรกไม่อยู่แล้วเราก็เข้ามาในป่าของคุณลุงเจ้าของ mansion มาเรียบร้อยแล้วนะ
อืม ฉันว่าเราตายแล้ว
จริงๆฉันว่าเราอาจจะเป็นคุณหมอหรือเปล่าเรารับบทเป็นคุณหมอเปิดภายในหรือเปล่า
ไม่ เดี๋ยวนะทุกคน ถ้าสมมุติว่า
ไม่แน่ใจอะ
เราเข้ามาทางปากแล้วทางออกเราจะเป็นทางไหน
สะดือเชื่อฉันสะดือ
ใช่
เออ
หู
เผื่อเขาจะคายเราออกมาไปทุกคน
เฮ้ยระวังนะ ข้างล่างมีเหมือนกับสารพิษเฮ้ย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 มันหยุดไม่ได้ด้วยอะ
น้ำย่อยอ้า ฉันโดนน้ำย่อยอะ
โอ้
โอ้โห
ฉันอยากลองว่ายน้ำย่อยเฉย
ไม่เอา
โอ๊ย
อันนี้มันยากเหมือนกันนะเนี่ยพี่แจง
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ
นะ
อุ้ย
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าในกระเพาะของเขาเนี่ยแม่งจะมีอะไรแบบนี้อยู่ในตัวด้วยอะนี่ตัวฉันเป็นอย่างงี้เปล่าเนี่ย
มันไปไม่ได้
อืมตัวพวกเราอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ
ข้างหน้าคืออะไรอะคุณลุงหนูให้หนูออกจากที่นี่เถอะหนูไม่อยากอยู่แล้ว
รู้อีกแล้ว
นะหนูขอร้องหนูขอออกได้ไหมหนูไม่อยากอยู่แล้วของฟงของฟรีหนูไม่เอาแล้วค่ะคุณลุง
เออจะกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องฆ่าตะลุง
พวกแก
เฮ้ยเรา
นี่
พวกแก
ต้องฆ่า
เฮ้ย
ต้องตา
เฮ้ยเรามีปืน
โว้
ย
เรามีปืน
โว้โว้โว้ฉันโดนไล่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 
โอ๊ยมันเอาหัวออกมาได้ไง
ช่วย
ฉันโดนเขาไล่
เนี่ย
ด้วย ช่วยด้วย
ฉันโดนมันไล่ฉันโดนมันไล่อ่ะ
ยิงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิง
อ้าย
โดนมันไล่อ่ะโดนมัน
โอ๊ย
ยิง
ไล่ฉันยิงอยู่
มันยิงฉันมันยิงฉัน
ฉันยิงอยู่
ยิง
ฉันยิงอยู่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 
ยิง ยิงยิง ยิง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 
เอ้ยเอ้
ว้าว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 
ยิง
ยเอ้ย
ว้าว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 
โอ๊ยมันสามารถยิงเลเซอร์ออกจากตา
วิ่ง เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ด้วยพี่แจง
เฮ้ยระวังระวัง
ใช่เหรอ
ต้องอยู่ใกล้ต้องอยู่ข้างใต้ข้างใต้ต้องอยู่ข้างใต้
อย่าบอกนะว่ามันเห็นกันคนละตัว
ใช่ต้องอยู่คนละตัว
ใช่
โอ้อ้าวฉันผ่านแล้วอ่ะ
เราต้องยิงเราต้องยิงเราต้องยิง
ฮึบ
เราต้องยิงเราต้องยิง
ฮึบ พี่แจงสู้ๆนะ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
สู้อยู่
ฉันไม่ไหว
อีกนิดเดียว
สู้อยู่
แล้วฉันอยู่คน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
สู้สู้สู้
เดียว
สู้สู้สู้อยู่สู้อยู่
และฉันก็บุ้
ฉันช่วย
มยาฮู
ฉันช่วยพี่แจง
ไม่ต้องฉันจัดการตัวเองได้พวกนายไปกันก่อนเลยไม่ต้องรอฉันไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
ฉันทำได้แล
จะบอกว่าตัวนี้มันถอดหัวมา
้ว
ใช่มันมีแต่หัว ไอ้เด็กคนนี้นี่น่ากินที่สุดเลยตายไปซะเถอะอ้า
นี่นี่ นี่ตายแล้ว
ยวู้ฮู้ มันตายแล้ว
ใช่พวกเราทำได่
ใช
เอ้ย้
วู้ฮู
มันมีรูทวา
้
รมันมีรูทวารสีฟ้าออกมา
ไป
รู้ทวารสีฟ้าก็เราต้องไปเลย
ขอเถอะ
ไปตามรูทวารสีฟ้าไป
ขอให้ประตู ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วต่อไปนี้ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะไม่เอาของฟรีอีกแล้ว
มีเห็ด เห็ด
ไปแล้วเราออกไปจากที่นี่กันบ้างไปเถอะพี่แจง
อันนี้ไม่ใช่ทางกลับบ้านเหรอนี่มัน
ฉันว่าทะลุป่าไปก็เจอแล้วอ่ะ
ป่าแถวบ้านเรานี่ เอองั้นเราวิ่งกลับบ้านกันเถอะ
เห็ดคืออะไรน่ารักจัง
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
จำ
ฉันเก็บไปกินได้ไหมอะ
ว้าว
ว้ายปลาอยู่ข้างหลัง
อะไรอุ้ยมาแล้ว
อา
แล้ว
ช่วย
ตามมาด้วย
ฉันวิ่งช้าด้วยอ่ะ
มันตามมาแล้ว
ฉันอยากกลับบ้าน
โอ้ยฉันกำลังรีบหนีไปพวกนายรอฉันด้วยดิ
เออ
ฉันอยู่ข้างหลังสุดเลยอ่ะพวกเธอดำฉันไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
ไปปางไปวิ่ง ข้างหน้าข้างหน้ามันมีทางออกใช่ไหมแกลองดูดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีละมั้งพี่จืดรอด้วย
มันตามมาแล้วไอ้ปาง
ฉันกลับมาอีกแล้วน่ะจะตาย
มัน ติดตูดฉันมันติดตูดฉันเลยช่วยด้วย
ไอ้ ฉันก็ด้วยฉันก็ด้วยอุ้ย
ไปรีบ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 ไป
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไอ้ปางลง
เขาบอกให้ฉันโดด
วิ่ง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 
ไอ้ปางลง ลงลง
ว้าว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 มันอยู่ตรงตัวฉัน
ลง ไอ้
ถึงแล้ว
โอเคพวกเราข้างหน้าเนี่ยทางออกแล้วฉันรู้สึกได้
ได้เวลากลับไปอาบน้ำ
แต่ฉันเหมือนเห็นตัวฉันเองถูกกักขังอะไรสักอย่างเลยอ่ะ
ไม่หรอกอันนั้นก็คือการแบบว่าบอกว่าพวกเรามาถึงเส้นชัยแล้วยังไงล่ะ
ใช่น่ะ
วู้ฮู้
โอ้โห
ใช่เหรอ
แล้วพวกเราก็ทำได้ค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราสามารถหนีออกมาจาก mansion น่าสยดสยองนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่ข้างบนนี้ก็คือคุณลุงเขาเป็นรูปปั้นเนาะ
ไม่น่ากลัวเลย
เออ
แล้วก็มีเราอยู่ในนั้นด้วยกระโดดอยู่
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยคุณลุงเขาคงไม่ออกมาแล้วหรอกมั้ง
ใช่
นั่นน่ะสิ
<chuckles>
เฮ้ยออกมาอยู่คุณลุงออกมา
เฮ้ย
เฮ้ยลุง
อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ออกมาลุงออกมาลุงออกมา
โอ้โหพี่แจงอย่าแกล้งคนอื่นดิ
<laughs>
โอ้นิสัยไม่ดีทำแบบนี้คนอื่นก็ตกใจตายเลย
โอ้
ตกใจทำไมอะเราทุกคนเป็นคุณลุงได้พอเราชนะแล้วมันเป็นได้รู้ยัง
โอ้กระโดดฉันกระโดดได้ฉันกระโดดไกลฉันกระโดดไกล
โหฉันไม่เอาฉันไม่เป็นแล้วเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยสำหรับคลิปนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนมากเลยถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii
แจ้ง
เจ้าจืดซังครับ
และอีกคนนึง
ก็สรันครับผม
แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเพราะว่า จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย Obby มันยังมีอีกหลาย map มากๆที่น่าสนใจเอ๊ะฉันได้ข่าวว่าแกแบบปวดฟันไม่ใช่เหรอปาง
ก็ปวดอยู่บ้างอ่ะ
แต่ว่าแกลืมไปหรือเปล่าว่าหมอฟันนัดแกไว้อะพรุ่งนี้ไปทำฟันเสียด้วยนะฮ่าๆๆๆๆ
เฮ้ย ฉันไม่ชอบอ่ะทำหน้าเตี๋ยวฟันอ่ะ
ฉันไม่ทำฉันไม่ทำฉันไม่ทำแล้วเจอกันแบบหน้านะคะใครอยากให้เล่นแบบไหนคอมเมนต์มาได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย